สวัสดีครับ Hroyrang Studio วันนี้เรามาพูดถึงข่าวอุ้มหนุ่มโรงงาน เราจะมาแบ่งออกมาเป็น 10 part ด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยคือ ความรักของใหม่กับพรใหม่กับพรที่พบรักกันมาได้นานถึง 17 ปี คนเราเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันถึง 17 ปีเนี่ยมันจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันพอสมควร ส่วนคุณใหม่เนี่ยจะทำงานอยู่ที่บริษัทบิสโตนทำมาเป็น 10 ปีแล้วส่วนแล้วก็แฟนเขาเนี่ยคุณพรเนี่ยพรจ๋าพรเนี่ยเขาจะทำงานอยู่ที่บริษัทขนส่ง ซึ่งไปอยู่ได้ประมาณ 3 เดือน ส่วนใหม่เนี่ยก็จะมีงานกะดึกอยู่บ่อยๆ แล้วถ้าเกิดงานกะดึกของใหม่เนี่ยมีเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะออกเดินทางประมาณ4 ทุ่ม ซึ่งพอเขาจะออกจากบ้านเนี่ยเขาก็หอมแก้มภรรยาเขาแล้วก็พูดอยู่เรื่อยๆว่าอ้วนไปแล้วนะแหม่หวานชื่นจริงๆเลย คืนที่เขาหายไป คืนวันที่ 27 ใหม่ออกเดินทางเพื่อจะไปทำงานกะกลางคืนตอน4 ทุ่ม เมื่อเดินทางออกไปแล้วเนี่ยประมาณตอน 2:40 น.เนี่ยพรก็จะตื่นไปทำงานบริษัทขนส่งของเธอเหมือนกัน อันนี้คือภาวะปกติแล้วเขาก็จะไลน์ไปหาแฟนเขาไปหาใหม่ ซึ่งใหม่ไม่ตอบปกติจะตอบกลับมา เอ๊ะ มันเป็นยังไง ก็เริ่มสงสัย พรก็เริ่มโทรหาเพื่อนของใหม่ ชื่อนิดเขาก็บอกว่าใหม่ไม่ได้ขึ้นรถมาเลยนะ ปกติจะขึ้นรถมาด้วยกันตลอด เอ๊ะ เป็นยังไงปะแล้วก็ราวๆ 3:00เนี่ย โทรศัพท์ของใหม่เนี่ยก็ไลน์กลับมาบอกกับพรบอกว่าเราเลิกกันเถอะผมทำผู้หญิงท้อง ไม่เสียใจไม่ร้องไห้นะ พรโทรกลับแล้วก็ส่งข้อความด้วยความเป็นห่วงหลายครั้ง แต่ใหม่ไม่ตอบรับ วันที่พบศพและเบาะแส ซึ่งหลังจากนั้น2 วันมีคนไปพบศพของใหม่ถูกทิ้งอยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์มีถูกยิงไป1 นัด แล้วก็เลยเกิดการสอบสวนไปถามพรพรก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง แต่พรเนี่ยไปดูศพของใหม่เนี่ยพร้อมกับไอ้ช่างกิจ แต่คราวนี้ตำรวจเนี่ยด้วยความที่เอ๊ะเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเมื่อตำรวจอยากให้กล้องดีเขาก็จะเห็นสืบสวนได้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ไหนที่ตำรวจอยากให้กล้องเสียเขาจะมองไม่เห็นกล้อง แต่อันนี้ตำรวจเขาต้องการให้เห็นกล้อง ก็เลยเห็นกล้องมีไอ้รถมีลาสีแดงอ่ะตามไปแบบกระชั้นชิด แล้วก็เป็นตามอย่างจริงจังเพราะอะไรเวลาเจอลูกระนาดถ้าคนไม่ไปเร่งตามใครจริงจังเขาจะเหยียบเบรกใช่ไหมแต่นี่ไม่เบรกปึ้งปึ้งปึ้งผ่านลูกระนาดไปเลย ก็เลยทำให้ว่าอันนี้คือรถที่ต้องสงสัย แล้วพอรถต้องสงสัยอันนี้สืบไปสืบมาเจ้าของรถเริ่มเห็นข่าวแล้วเฮ้ยทะเบียนรถนี้กูเคยไปจำนำไว้นี่หว่าจำนำที่อู่ <laughs> ราคา 30,000 เสร็จแล้วถามไปถามมาไออู่ที่เจ้าของรถไปจำนำน่ะคืออู่ของช่างกิจโป๊ะแตกช่างกิจโดนจับทุกอย่างก็คงจะจบแค่นี้แต่เปล่ามันยังมีช่างกฤตผู้คลั่งรัก เมื่อช่างกิจเป็นผู้ต้องหาคนชาวบ้านก็สงสัยไอ้ช่างกิจนี่มันยังไงกันแน่วะมันไปกับไอ้น้องพรด้วยนี่หว่าสุดท้ายเลยก็เกิดการสืบเสาะอันเนี้ยตำรวจก็คงจะสืบแบบลับๆแต่ชาวเน็ตเนี่ยไปไกลกว่าตำรวจสืบหา TikTok ของช่างกิจเฟซของช่างกิจมีเรื่องราวของความรักออกมาเป็นระยะ มีรูปจับมือผู้หญิง แล้วก็มีเลสสร้อยทองคำมันคล้ายๆใครวะแล้วก็มีรูปแสดงถึงความรัก P and K เอ๊ะ P คือใครแม่งโยงไปถึงพร K ก็คือกิจอ้าวโป๊ะแตกรักจนเกินจะทนได้บังเอิญเจอก็จริงแต่โคตรตั้งใจรักถึงจะไม่ใช่คนแรกของเธอแต่ก็ขอเป็นคนสุดท้ายของเธอใครก็อย่ามาแตะเวลาที่เธอหายไปเราไม่คุยกับใครเลยนะเราซื่อสัตย์กับเธอมากๆทำอะไรก็นึกถึงเธอเสมอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทุกอย่างเพื่อรักษาพรไอ้เธอไว้เราจะมีแต่เธอเธอดีที่สุดแล้วรักมากจนไม่อยากเสียเธอไปพอเห็นเธอแล้วฉันก็มีความสุขไม่จากไปไหนแน่นอนโพสต์นี้เกิดขึ้นหลังจากพบศพของใหม่แล้วแล้วมีอีกโพสต์หนึ่งซึ่งเป็นการขู่ไม่รู้ขู่ใครช่างกิจบอกว่ามึงไม่ต้องมาส่องโพสต์กูกูยังไม่ตายมึงอาจจะตายก่อนหลายคนเลยบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันขู่คุณใหม่นี่ว่าผู้ร่วมก่อเหตุที่หลายคนบอกว่าไม่รู้แต่ดูเหมือนเนี่ยเขามีการเตรียมการกันมาแต่ว่าไม่ยอมบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ไอ้เจ้าโอ๊ตอายุ23ปีเป็นหลานของไอ้ช่างกิจเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเก็บที่อู่ของช่างกิจการอายุ24เป็นลูกน้องในอู่ช่างกิจไอ้แท็บอายุ29เป็นลูกน้องในอู่ช่างกิจนิวอายุ22เป็นแฟนของไอ้แท็บทุกคนบอกว่าไม่รู้เรื่องช่างกิจหลอกให้มาเสร็จแล้วก็มีพูดว่าไอ้ไงเนี่ยถูกช่างกิจไม่ถึงขนาดจับตัวนะคือเรียกแล้วก็มาคุยบนรถแสดงว่ารู้จักกันมาก่อนแล้วอันนี้เป็นการให้ปากคำของเรียกว่าจำเลยทั้ง4ทั้ง5ไอ้เรื่องที่เป็นปริศนาให้สังคมงงๆเนี่ยเพราะว่าไอ้หมู่บ้านของใหม่กับไอ้พรที่เขาอยู่เนี่ยจะเข้าออกเนี่ยมันจะต้องใช้คีย์การ์ดซึ่งคีย์การ์ดเนี่ยมันจะอยู่รถแต่ละคันแต่ละคันอ่ะบ้านหลังหนึ่งจะมีคีย์การ์ดได้2อันแล้วคีย์การ์ดนี้เฉพาะทะเบียนรถอันนั้นอันนั้นแต่ครั้นี้ยพอคีย์การ์ดเนี่ยมันจะมีอยู่ของใหม่กับของพรแต่พรบอกคีย์การ์ดหายแต่พอคีย์การ์ดพรบอกว่าคีย์การ์ดหายแล้วพรก็ไม่มีการไปแจ้งยกเลิกหรือทำใหม่ก็ปล่อยให้มันหายอยู่อย่างนั้น <laughs> แปลกไหมเสร็จแล้วไอ้ช่างกิจแม่งมีคีย์การ์ดช่างกิจก็ไปบอกกับตำรวจบอกว่าเขาขโมยคีย์การ์ดมาจากพรตำรวจก็ทำท่าเหมือนเชื่อบอกว่าอ๋อพรคงไม่มีความผิดอะไรซึ่งหลายคนคิดไอ้คนที่เป็นทนายก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวคอยดูตำรวจน่ะหลอกให้ไอ้พรมันตายใจเพราะว่าไอ้นี่มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะกว่าจะยอมรับเนี่ยว่ามีกิจเนี่ยเป็นกิ๊กก็ต้องถูกเขาไล่ไล่ไล่จนมีภาพมีอะไรถึงมาบอกกิจเป็นกิ๊กไม่ใช่กิจกิ๊กคนเดียวมีกิ๊กและมีไอเอกไอเอกไม่พอจะมีไอเออีกแล้วคนที่มีจิตใจอย่างพรเนี่ยจะรักจะซื่อสัตย์กับใครครั้งนักจิตวิทยาเขาบอกว่าครั้งแรกที่ตัดสินแล้วนะคนที่มีไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมีคนที่สองเนี่ยแสดงว่าเขาหมดรักกับคนแรกแล้วอันนี้คือพื้นฐานธรรมดาแต่มันอาจจะมีปัจจัยมากกว่านั้นบางคนก็ยังรักอยู่แต่ต้องการเสริมเติมแต่งส่วนที่ขาด <laughs> แต่ความซื่อสัตย์แกหายไปแล้วความซื่อสัตย์แกมาอยู่กับคนที่สองแล้วส่วนของพรเนี่ยไปไม่ถูกจิตนักจิตวิทยางงแล้วแม่งเพราะว่ามัน 2 3 4 แถมเดี๋ยวจะมี 5 ตามมาเท่ากับว่าสิ่งที่ออกจากปากพรเนี่ยเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยเพื่อนของพรทุกๆคนแล้วในสังคมก็สงสัยเรื่องคีย์การ์ดไอ้พรก็ตะแบงไปเรื่อยๆส่วนไอ้เรื่องของกิจกว่าที่สังคมจะรู้พรก็ไม่ค่อยบอกมันค่อยๆอุบค่อยๆขยับขยับขยับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยสังคมก็เลยสงสัยไปกันใหญ่สุดท้ายสังคมได้อะไรจากเรื่องราวของการอุ้มฆ่าหนุ่มโรงงานนี้ความไว้วางใจของสามีภรรยาเนี่ยมันสำคัญยิ่งแล้วถ้าเกิดใครที่ทำให้เราหมดความไว้วางใจเนี่ยมันมี limit นะมีครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3พอเกินครั้งที่3แล้วเนี่ยอันนี้กฎก็ไม่รู้ใครตั้งนะแต่รู้สึกว่ามันพอที่จะทดสอบใจกับใครสักคนหนึ่งพอครบ3ครั้งแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วว่ะหรือว่าใครมีความเห็นว่ายังไงว่าจะต้องให้อภัยไปเรื่อยๆพรนี่นะหลายคนเขาเอาไปเปรียบเทียบนะโมลาก็สู้ไม่ไหววันทองก็สู้ไม่ได้เพราะเธอเนี่ยแม่งซุปเปอร์แม่งเลย super Wonder Woman เลยแบบนี้สุดยอดบางคนบอกว่าเธอใช้สิ่งที่เธอมีนี่คุ้มค่าคุ้มค่ามากๆหรือว่าสิ้นเปลืองหรือว่าแย่มากๆแต่มีบางคนเขาเห็นแย้งนะเขาบอกว่าเฮ้ยผู้ชายอ่ะมันก็ทำอย่างนี้แหละทำไมสังคมไม่ประณามวะมีแอบหนีเมียไปเที่ยวไปอาบน้ำไปกุ๊กไปกิ๊กก็บอกว่าไอ้คนเนี้ยเก่งไว้เจ้าชู้แต่กับผู้หญิงเนี่ยกลับเห็นว่าเธอเป็นคนไม่ดีซึ่งจะคิดอย่างนั้นน่ะคิดได้แต่สำหรับคนชื่อพรเนี่ยมันเลยขีดนั้นไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเธอเนี่ยโกหกจนแนบเนียนไอ้ผู้ชายหลายคนยังจับไม่ได้เลยพยายามดูโทรศัพท์ดูไลน์มันก็หลบไลน์นั้นหลบไลน์นี้สามารถสูงแบบเนี้ยทนได้ใครทนได้ก็ทนไปกูไม่เอาดีกว่าหรอกหรือเพื่อนๆทุกคนเห็นว่ายังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ